ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เอ่อ ลูกค้า ส่ง Convoy C8+ ซี แปด บวกนะครับ มาให้ซ่อมนะครับ ก็คือ สวิตช์ท้ายเสียนะครับ เนื่องจาก เอ่อ ก็ใช้เขาเรียกอะไร ใช้งานตามสภาพนะครับ ก็คือ สวิตช์ท้ายเสีย ด้วย แล้วก็ <coughs> วงจรนั้นเริ่มมีอาการรวนๆนะครับ ก็คือโหมดโลหายไปนะ แต่ก็ยังใช้งานได้นะครับ โหมดโลต่ำสุดนะครับ หายไปหนึ่งโหมดนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็สามารถยังใช้งานได้ต่อนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเนาะ เพราะว่าโหมด โหมดอื่นยังอยู่นะครับ โหมดแสงระดับอื่นยังอยู่ด้วยนะครับ ก็ ไม่เลยคิดผมเลยคิดว่ามันยังไม่น่าจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ได้ทำการเปลี่ยน driver ให้นะ เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับ ก็โอเคสำหรับไฟฉาย Convoy C8+ ตัวนี้นะครับ ก็ มากับหลอด XPL-HI นะครับ ตัวนี้เป็น XPL-HI เป็นหลอดไฟแสงพุ่ง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าให้ทำสวิตช์เลดไฟท้ายนะครับ ลูกค้าอยากหล่อๆบ้างนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็คือไฟท้ายมันจะติดแบบนี้ตลอดเวลา แต่ถ้าไม่ให้ติดนะครับ ให้คลายฝาท้ายออกนิดนึงนะครับ มันจะตัดการทำงานวงของวงจรนะครับ เพื่อไม่ให้แสงไฟนั้น กลับมาใช้ เอ่อ เป็นการตัดวงจรทั้งหมดนะ เพื่อไม่ให้ไฟนั้น เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่ ไม่ ไม่ให้วงจรนั้นสามารถทำงานต่อได้นะครับ แล้วก็เนี่ย แค่ แค่คลายตูดแค่นี้นะ แต่พอจะใช้งานปุ๊บเราก็บิดออกมา บิดเข้าไปนะครับ มันก็จะทำงานปกติ นะ อันนี้ผมใส่ไฟเป็นสีน้ำเงินให้นะครับ พี่เจ้าของไฟฉายบอกว่าแล้วแต่ตามใจช่างเลย ไฟสีไหนสวยนะครับ ก็ใส่เป็นสีน้ำเงินให้นะครับ แบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูการทำงานของวงจรตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวขอเปิดเป็นโหมดแรกก่อน อ้าว อ้าว โหมดหนึ่งกลับมาใช้งานได้ต่อ <laughs> ทีแรกตอนลองอยู่ที่โต๊ะทำงานของไฟฉายนะครับ โหมดหนึ่งไม่ยอมทำงานนะ ก็ตอนนี้โหมดหนึ่งกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ก็คือโหมดโล โหมดต่ำสุดนั่นเอง นะครับ อันนี้โหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าระดับแสงนะครับ ตัวนี้ก็ค่าความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนนะครับ ก็ โม driver ไปให้ด้วยโมก็คือโมเพิ่มกระแสนั่นเอง นะครับ เพิ่มกระแสเพิ่มความสว่างนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้นะครับ ก็ มีห้าระดับแสงนะ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าโหมดต่ำสุดหายไปไม่ต้องตกใจนะ เพราะบางทีติดบ้างไม่ติดบ้าง อันนี้คือโหมดต่ำสุด ผมเปิดแล้วนะ แม่ติดแล้ว ไม่ติดอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นโหมดสอง สาม สี่ ห้า <coughs> เนี่ยโหมดโลไม่ติดอีกแล้ว ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แล้วแต่แล้วแต่สภาพอารมณ์อ่ะมาอีกแล้ว อ่ะดับไป อยู่ๆก็ดับเนี่ยเห็นไหม ก็ถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ เอ้ยนี่นะครับ อ่าอันนี้ก็เห็นลำแสงอยู่นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนนะ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบระยะแสงนะครับ อ่า ที่เดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผม ส่องไฟข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ ตรง ตรงปลายหลังคาสุดนะครับ ด้านซ้ายมือนะ จะมีเสาไฟประภาคารอยู่เห็นไหม ขาวๆนะครับ อยู่ไกลๆ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอ จับตัวใหญ่กันเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ส่องไปที่เสาไฟประภาคาร เห็นไหมเอ่ย นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับ ระยะสี่ร้อยเมตรนะ ก็เห็นปลายเสาไฟประภาคารนะครับ หนึ่งสองสามสี่อ่าห้านี่หว่า <laughs> ลืมไปว่ามันลวนนะ นี่นะครับ ก็ยังพอได้เห็นลำแสงนะครับ สำหรับหลอดเดิม หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศก็ ร้อนบ้างหนาวบ้างนะครับ ก็ยังพอได้เห็นหมอกบ้างนะครับ นี่นะ โอเคครับ ก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็ ซ่อมแล้วก็ให้กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ <coughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับ ก็พี่ๆในสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ช่างยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นนะครับ ก็ขอเป็นช่วงเวลาที่โทรมาติดต่อนะครับ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะครับ นอกนั้นผมจะไม่ค่อยรับโทรศัพท์นะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ